สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารายการนี้จะชื่อว่ารายการอะไรนะครับ แต่วันนี้เนี่ยแปลกๆหน่อยนึงเพราะว่าทุกคนจะเห็นมือทุเรศทุเรศของผมนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องแวนการ์ดกันนะครับผม ซึ่งกล่องนี้เนี่ยมีชื่อว่า Happy New Year Gift Set สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่ซื้อมาเนี่ยหลักๆเลยคือผมอยากได้ไอ้ห้าใบนี้นะครับ เนี่ยกล้องมันไม่โฟกัสอะ อืมเนี่ยนะครับ อยากได้ห้าใบนี้นะ ส่วนไอ้ที่มันเยอะๆเนี่ยมันน่าจะเป็น deck สุ่มนะครับ ซึ่งก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันจะเป็น Trial Deck ที่เป็น deck พร้อมเล่นหรือว่าจะเป็นอ่า Booster Deck นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมอยากให้มันเป็น deck โมเอะด้วยนะ แบบเป็นสาวๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยจากเห็นที่เป็นขอบๆด้านข้างเนี่ย เห็นไหม มันดูจะไม่ได้ลุ้นแล้วแหละนะครับ เออ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอแกะกล่องก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ากล่องเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ โอเค ก็แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดดูกันนะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าตัวข้อมูลการ์ดอะไรพวกนี้เนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมไม่สามารถบอกได้นะว่าใบไหนมันดีไม่ดียังไงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากล้องเนี่ยมันไม่ชัดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพิ่งลองทำคลิปแนวนี้ครั้งแรกนะครับ โอเค ก็มาเปิดกล่องกันนะ อืม เอ้า เดี๋ยว คือยังไงวะ เอ๊ะ เฮ้ย หรือบอก บอกนะว่าผมได้เจเนเหรอ หรือว่าอะไร เดี๋ยวงงว่ะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมัน อันนี้เนี่ยคือซองไอ้ห้าใบที่เขาให้มานะครับ อ่า ที่มันอยู่หน้ากล่องนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ มันไม่ค่อยโฟกัสอะทุกคน ยังไงก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ใบแรกเนี่ยเป็น Curse Lancer นะครับ ก็เป็น Shadow Paladin นะครับผม เทคของใบนี้นี่มีอยู่สองอย่างนะครับ อันแรกเนี่ยเป็น Continue เมื่อคุณ call การ์ดใบนี้จากมือนะครับ จะต้อง call ลงช่อง rear guard ที่มี unit อยู่เท่านั้นนะ ส่วนอันที่สองเนี่ยเป็น Auto rear guard นะครับ เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่ง unit นี้เนี่ยจะได้รับ หนึ่งหมื่น จนจบ turn นะครับ ถ้าบน damage zone ของเราเนี่ยไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่ จะสามารถ counter charge ได้หนึ่งใบนะครับผมใบต่อมาเป็นแกรนบูนะครับผม เป็นราชาโจรสลัดแห่งกุหลาบยามค่ำคืน Night Rose นะครับ เป็นเกรดสี่ stride นะครับผม เทคก็มีอยู่สองอย่างเหมือนกันนะครับใบนี้ Act Vanguard นะครับ Once per turn Counter Blast หนึ่งใบเลือกหงายการ์ดที่มีชื่อเหมือน unit นี้ที่คว่ำอยู่บน G Zone ของคุณหนึ่งใบ เลือกการ์ดจาก Drop Zone ของคุณไม่เกินจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่ใน G Zone ของคุณบวกหนึ่ง call การ์ดทั้งหมดที่ Call การ์ดทั้งหมดที่เลือกลงช่อง rear guard ที่แตกต่างกันในสภาพ holo นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นแกนบูนะครับ แล้วถ้าคุณ call การ์ดเกรดสามหรือมากกว่า unit นี้จะได้รับ critical บวกหนึ่งนะครับ auto Vanguard นะครับ เมื่อเริ่มต้น เมื่อเริ่มต้นช่วง Battle Phase ของคุณ เลือก unit คุณตามจำนวนการ์ดที่มีคำว่าไนโรสในชื่อการ์ดที่อยู่ใน drop zone ของคุณจนจบ turn unit เหล่านั้นเนี่ยจะได้รับบวก ห้าพัน นะครับ power นะ ได้ power บวก ห้าพัน ใบนี้เนี่ยเป็น Angel Feather นะครับ Multimedical Angel นะ ก็เป็นเกรดหนึ่งนะ เออ ลืมพูดเลยนะครับ Act Rear Guard ถ้าใน turn ที่มีการนำการ์ดใบใหม่เข้า damage zone นำ unit นี้เนี่ยไปไว้ใต้กองการ์ดนะครับจั่วการ์ดสองใบ และทิ้งการ์ดจากมือเราเนี่ยหนึ่งใบนะครับ ก็ Angel Feather ก็จะเน้นในเรื่องของพวก damage zone ใช่ไหมอืม ใบต่อมาเนี่ยเป็น Masquerade Master Harry นะครับ ก็เป็น Pale Moon นะ สาย Harry เนาะใช่ปะไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เทคเนี่ยมาเทีย auto Vanguard counter blast หนึ่งเลือกหงายการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้ที่คว่ำอยู่บน G Zone หนึ่งใบ เลือกการ์ดที่อยู่บน circle อื่นของคุณสองใบนำการ์ดเหล่านั้นเนี่ยเข้าสู่ soul เมื่อ unit นี้โจมตีเนี่ยคุณสามารถจ่ายค่า cost นะครับ ถ้าจ่ายเนี่ยเลือกการ์ดที่ไม่เกินเลือกการ์ดไม่เกินสามใบจาก soul call การ์ดเหล่านั้นอะลงช่อง rear guard ที่แตกต่างกัน และเมื่อจบ turn นั้นนำการ์ดเหล่านั้นเนี่ยเข้าสู่ soul คุณนะครับ Continue Vanguard rear guard ที่มีความสามารถมาเทียทั้งหมดของคุณได้รับ power สามพัน ตามจำนวนการ์ดที่มีคำว่า Harry ในชื่อการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน G Zone คุณ อืม แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ เป็นใบที่ผมอยากได้ที่สุดแล้ว แต่กล้องมันไม่โฟกัสสักใบเลยนะครับ แม่งเอ้ย คนนี้เนี่ยเป็น Genesis นะครับ เป็นชื่อว่าแม่มดแห่งเครื่องรางลินเดน Act Rear Guard counter blast สอง soul blast สอง เราจะได้ Imaginary Gift Force หนึ่งใบนะครับ และก็นำ marker ใบนั้นเนี่ยไปไว้ที่ Vanguard นะ ผมว่าใบนี้เนี่ยน่าจะเอาไปใช้เล่นกับไอ้วอลคิริออนได้อยู่นะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าวอลคิริออนน่าจะออกเดือนหน้านะ หรือเปล่าวะ ไม่ชัวร์นะครับผมไอ้ วี ที ดี ศูนย์เก้า อ่ะ โอเค มาดูอย่างต่อมานะครับ มันเป็นอีกซองหนึ่งอยู่ท้ายกล่องอ่ะ ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะครับ เป็น G Guardian ของ Genesis นะครับผม เทพธิดาแห่งสีสันทั้งเจ็ด Iris นะครับ auto เมื่อ unit นี้ได้เข้าช่อง Guardian นะครับ เลือกการ์ดจาก drop zone ของคุณไม่เกิน สาม ใบ และนำการ์ดทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่ soul คุณนะครับ ถ้ามีการ์ด สาม ใบถูกนำเข้า soul คุณ unit นี้จะได้รับ shield ห้าพัน จนจบการต่อสู้นะครับ หืม Gold Paladin ครับผม เป็นอสูรทองคำสเดมี่แฟร์นะครับ auto เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบ นำใบนั้นเนี่ยไปไว้ใต้กองการ์ดนะครับ เมื่อ unit นี้ เมื่อ unit นี้เนี่ยเข้าสู่ช่อง Guardian สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเปิดดูการ์ดห้าใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ เลือกการ์ดเกรดต่างกันไม่เกินสองใบ จากการ์ดเหล่านั้น call ลงช่อง Guardian และสลับกองการ์ดคุณนะครับ อืม แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นมุราคุโมะครับ มันจาซุ่มจู่โจม ชิ ชิยูซึกิ โอ้โห ชื่ออ่านยากจัง Auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง Guardian นะครับ ในการต่อสู้ที่ Vanguard ของคุณ ถูก Vanguard คู่แข่งโจมตี เลือก rear guard ของคุณไม่เกินหนึ่งใบ เคลื่อนย้าย unit นั้นเข้าสู่ช่อง Guardian จนจบการต่อสู้ unit นั้นเนี่ยจะได้รับ shield ห้าพัน ค้นหาการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับ unit นั้นจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดใบนั้นลงช่อง Guardian และก็สลับกองการ์ดคุณนะครับ แม่งเลยมีแต่อันที่ผมไม่ค่อยได้เล่นทั้งนั้นเลย โชคดีที่มีเจเนนะครับ โอเค มาดู deck นี้กันดีกว่าว่ามันเป็น deck อะไรนะครับผม โกพาลาดินเหรอ ใช่ปะวะ ต้องดูก่อนว่ามันเป็นไอ้นี่หรือเปล่า เป็น มันมันแน่นจังวะ โอเค ผมก็ไปดูมาแล้วนะครับ มันเป็น อ่า booster deck นะ เออ รู้สึกจะมี Spike Brother แล้วก็มีคังเงโร่ด้วยนะครับ นอกจากโกพาลาดินนะ ก็ไม่ขอพูดความสามารถแล้วกันนะครับ ให้ดูไปทีละใบดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ เมมโทรศัพท์จะเต็มนะ อ่า ใบต่อมานะครับ นี่เป็น Spike Brother นะครับ เป็นเกรดสี่ เอามีทาจิคาเซ่ด้วย อ่า นี่คังเงโร่นะครับ อันนี้ก็โกพาลาดินอีกแล้วนะ ตัวนี้ทำไมจำได้ว่ามันดูเก่งๆวะ นี่ก็โกพาลาดินนะครับ โอ้ยนี่เป็นเกรดสี่เคเลเมนทัลครับ ใช้กับ deck ไหนก็ได้นะครับ อืม อันนี้ก็สไปบาเทอร์อีกแล้ว รู้สึกจะเป็นสาย Liberator นะครับ นี่ทาจิคาเซนะ เป็นใบทิ้งสไตล์มั้งเนี่ย นี้ใบเริ่มของ Spy Brother นะครับ อืม นี้โกพาราดินนะครับผม อันนี้ก็โกพาราดินอีกแล้ว อันนี้ทาจิคาเซอีกแล้วนะครับ ไม่ได้เล่นทั้งนั้นเลยนะเนี่ย Perfect Guard ของโกพาราดินนะครับผม มันคือชุดอะไรวะ อ๋อ จี พี ที สิบสาม นะครับ อ๋อ นี่สไปบอมเบอร์ เอ้ย ไม่ใช่สไปบาเทอร์ เฟกบอมเบอร์ ชื่อมันนะครับ อันนี้คางเงโร่ อันนี้ก็เอาไว้สไตร์เหมือนกันเหรอเนี่ย เออ แต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับโอเวอร์ลอดด้วยเหรอ อันนี้ทาจิคาเซอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นเกรด เอ้ย ไม่ใช่ เป็น Perfect Guard ของ Spy Brother นะ อันนี้ก็โกพาลาดินนะครับ อันนี้เป็นใบเริ่มของคางเงโร่มั้งเนี่ย อืม รู้สึก รู้สึกแบบยังไงดีวะ ความรู้สึกของผมควรจะรู้สึกยังไง อันนี้เป็นเรื่องของทาจิคาเซน่ารักว่ะ เป็นไดโนเสาร์อะ เออ เหมือนก้องเลยอะ <laughs> ไม่เหมือนก้องเลยว่ะ เออ น่ารักอะใบนี้ ผมชอบอะ คือนี่เป็นสาวครับ Savage Conjurer ทาจิคาเซ มันทำไมผมรู้สึกผมไม่ค่อยพอใจไอ้การ์ดข้างในนี้เท่าไหร่วะ <laughs> อืม วันนี้เป็นน้องหมาครับ อาจากาว อันนี้ก็สไปบราเธอร์นะครับ ผมอาจจะไม่ได้เรียงแคนให้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ นี่ก็คางฮีโร่ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับ อุ้ยหมาน่ารัก อันนี้มันเป็นหมาพันธุ์อะไรอ่ะ มีผีเสื้อด้วยนะครับ Yes Gal Liberator อืม อันนี้ก็หมา อันนี้ก็ นี่ อันนี้ไม่ใช่หมานี่ อันนี้ม้าป่ะวะ อันนี้ทาจิคาเซอีกแล้วนะครับ อันนี้คางเงโร่นะ มังกรร่อน ร่อนถลาเหรอ สไปบราเธอร์อีกแล้ว มังกรปืนใหญ่ เฮฟวี่อาร์เซน ชื่อโคตรเท่ อันนี้ก็ทาจิคาเซอีกแล้วนะครับ สไปบราเธอร์ คาเงโร่ อันนี้ก็คาเงโร่ อันนี้เป็นใบเริ่มต้นอีกแล้ว เฮ้ย อันนี้ก็คาเงโร่ Overlord ด้วย การดราโกนิก Overlord เหรอ เท่ไหมอะใบนี้ เท่ เท่ไม่เท่ไม่รู้ แต่ผมรู้สึกไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเค อันนี้เป็น Jet Motor Dosty Spy Brother นะครับ อืม อืม สงสัยเอาดวงไปลงกับพวกในเกมไปแล้วไง แม่ง เฮ้ย กระต่าย อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารัก เออ ว่ะ <laughs> เออ น่ารักนะ ชื่ออะไรอะ แจ็คกี้แรบบิท นะครับ เป็น heal trigger นะ เมื่อกี้ อ๋อ เป็น heal หงาย dam นะครับ heal หงาย dam ใช่ใช่ อันนี้เป็นคริของสไปบราเธอร์นะครับ อันนี้คริของโกพาลาดิน heal ของคางเงโร่ อันนี้ก็ heal หงาย dam นะครับผม heal ที่ไว้ทิ้ง guardian อ่ะ อันนี้ stand ของสไปบราเธอร์นะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็น Draw Trigger ของ Spy Brother เช่นกันนะครับ Heal Trigger ของทาจิคาเซนะครับ มันดูเท่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ผมไล่เปิดมาตั้งตั้งนาน เพิ่งจะมาว้าวกับใบนี้นี่แหละ แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย เป็น Heal Trigger นะครับ ของอ่า Spy Brother เช่นกันนะ เออ สวยนะครับใบนี้ อันนี้ครีของคางเงโร่นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ เป็น อ่า มีอควาฟอสแถมมาด้วยนะครับ วิงวับ วิงวับ แต่ในกล้องนี่ไม่ค่อยวิงวับเท่าไหร่ อ่า เกรดสี่นะ โอเคก็ มันก็น่าจะประมาณนี้แหละ ผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันสุ่มแล้วมันได้อย่างอื่นด้วยหรือเปล่า อย่างเช่นแบบเป็น trial deck เลยหรือเปล่านะครับ เพราะมันบอกว่าสุ่มสินค้าไง มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้บอกว่ายังไงอ่ะ เออ ก็เป็นว่าในกล่องก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ มี อันนี้ผมว่าน่าจะแถมว่ะ เพราะว่าใน ในนั้นไม่เห็นมีบอกว่าจะมีพวกนี้นะครับ เออ เป็น G Guardian นะ สามใบนะครับ น่าจะแถมแหละ ผมพอใจใบนี้สุดแล้วแหละ <laughs> เจนีนะครับ เฮ้ย กล้อง กล้อง กล่องมันบังอ่ะ กล่องเอาไว้ตั้งกล้อง ตั้งโทรศัพท์มันบังว่ะ แล้วก็ห้าใบนี้นะครับผมที่ให้ดูไปที่ น่าจะเป็นหลักๆแหละที่ต้องการนะครับ อืม ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ โอเค ก็ถ้าเกิดว่ามันมีข้อมูลมีอะไรที่ผิดพลาดหรือว่าต้องการให้พัฒนาตรงไหนเนี่ยก็สามารถบอกมาได้นะครับ ยกเว้นเรื่องเสียงรบกวนเนี่ยน่าจะมีมาเรื่อยๆนะครับผม แต่ก็คงไม่ได้ทำคลิปเปิดการ์ดแบบนี้บ่อยๆหรอก เพราะว่านานๆทีจะซื้อมาทีนะครับ ก็โอเคเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับ Channel หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง โตนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับให้มันแจ้งเตือนนะว่าผมได้ทำคลิปใหม่มาแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย มือโคตรใหญ่เลย